สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สูงวัยจะพาพวกท่านไปพบกับวัดที่แปลกที่สุดในจังหวัดสงขลาครับพี่น้อง
บนถนนหนทางซูเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจร ไปกลางฝัน ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำ ลาวัน ฝันจะฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเลืองมาลัง โอยามนี้เราอี
เรามาถึงแล้วครับพี่น้อง วัดแปลกในจังหวัดสงขลานะครับ นั่นก็คือวัดขวดครับพี่น้อง
มุ่งไปเถิด น้อย
วัดธรรมสิริจินดาราม หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าวัดขวด เริ่มก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่ก็มาโด่งดังในสมัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีพระครูสุนทรธรรมสิริ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าหลวงพ่อคำใส ยุติโก ได้เดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มาก่อสร้าง ปฏิสังขรณ์ เสนาสนะภายในวัดนะครับ จนเจริญรุ่งเรืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิหารเจดีย์ ศาลาการประเรียนนะครับ ล้วนประดับประดาด้วยขวด ใบเล็กใหญ่หลากสีสวยงามแปลกตา ต่อผู้พบเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในวัดไม่เว้นแม้แต่กุฏิหรือว่าห้องน้ำห้องส้วมนะครับถังประปา สิ่งเหล่านี้ก็ ทำการสร้างจนเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็ ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาเที่ยววัดขวดอย่าง คับคั่ง เป็นผลทำให้ชาวบ้านในละแวกนี้นะครับ ทั้งตำบลแคทั้งตำบลน้ำขาว ก็ได้รับผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยวไปตามๆกันนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่า รายละเอียด หรือว่าขวดที่มานำมาประดับประดาสิ่งต่างๆนี่นะครับ ก็จะเป็นขวดเครื่องดื่มบำรุงกำลังขวดเบียร์ขวดเหล้าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แม้แต่ห้องน้ำกำแพงวัดนะครับ ก็จะประดับประดาไปด้วยขวดนะครับ สวยงาม ประณีตนะครับ ต่อมาเมื่อหลวงพ่อคำใสมรณภาพลงเมื่อพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม นะครับ เป็นผลทำให้วัดขวด ซบเซาลงเป็นอย่างมาก จนกระทั่งมาถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า วัดขวดก็เริ่มฟื้นตัว มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะมีรักษาการเจ้าวาดองค์ใหม่นะครับ นั่นคือพระนันทปิชาหรือว่าหลวงพ่อแดง มาร่วมไม้ร่วมมือกับอดีต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปาเร็ด ผอ.คุ้มศักดิ์แก้วบุญ เป็นผลทำให้วัดขวด กลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างประเทศ เข้ามาเยี่ยมชมวัดขวดกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ซบเซามานาน ทั้งเสนาสนะและก็สิ่งต่างๆ ภูมิทัศน์ภายในวัดนะครับ ก็กลับมาสวยงาม ดังเดิมนะครับ ด้านหลังของวัดนี่ก็จะมีบ่อปลาขนาดใหญ่ครับพี่น้อง บ่อปลานี้ก็จะให้พุทธศาสนิกชนนะครับ นำอาหารปลามาให้ปลาได้กินนะครับ ปลาดุกตัวใหญ่ๆนะครับ ท่านผู้ชมก็สังเกตเอาเองนะครับว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ มีเอากล้องเข้าไป ใกล้ที่สุดแล้วนะครับ ดูสิครับ โอ้โห นะครับ ปลาดุกรัสเซียนะครับ สายพันธุ์รัสเซีย นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ในบ่อปลา ด้านหลังของวัดนะครับ แต่ท่านผู้ใดไปแล้วก็อย่าลืม ไปทอนอาหารปลาแล้วก็นำอาหารไปให้ปลานะครับ ถือว่าได้บุญด้วยนะครับ โอ้โหครับ ดูสิครับ นอกจากปลาแล้วก็ยังมีนกยูงนะครับ นกยูงที่สวยงามนะครับ วันนี้ไม่รำแพนเลย <laughs> นะครับ แล้วก็ไม่เล่นด้วยกับกล้องเลยวันนี้นะครับ ปกติแล้วเขาจะรำแพนหางนะครับ สวยงาม วันนี้งอนอย่างเดียวครับ <laughs> เออ ไม่เล่นกล้องเลยนะครับ นกยูงที่อาศัยอยู่ในวัดนะครับ อ่า มีพุทธศาสนิกชนนำมาปล่อยแล้วก็มันจะไม่ไปไหนครับ มันจะอยู่ที่วัด ตลอดเลยนะครับ มีความน่ารักของนกยูงนะครับ ภายในวัดนี่ก็จะมีต้นไม้นะครับ อ่า ต้นไม้ให้ความร่มรื่นนะครับ เป็นธรรมชาติ มากเลยนะครับ อ่า ก็อนุรักษ์ต้นไม้ไว้เยอะนะครับ ทั้งเสม็ดแดง ทั้งไม้พื้นบ้านนะครับ แล้วก็นำไม้จากต่างบ้านมาปลูก เพื่อที่จะให้มีความร่มรื่นภายในวัดนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในวัดขวดนะครับ หรือว่าวัดธรรมสิริจินดารามครับพี่น้อง อ่า ได้ชมกันแล้วก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ อยู่ที่บ้านคลองหานหมู่ที่ห้า ตำบลแคอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาครับพี่น้อง
เสนอ ให้